เป็นหยังเจ้าไหวบ่เนี่ย กลับไปนอนเป็นหยัง งัวผู้ใดปล่อยงัวเจ้ามาเนี่ย ฮะ เจ้าอีแล่นไปล้มไปจังซี่ติ เจ้าอีแล่น นี่นะครับ เมามาเลี้ยงวัวนะครับ ล้มประมาณสี่ห้ารอบแล้วนะครับ เป็นหยังเจ้าไหวบ่เนี่ย กลับไปนอนเป็นหยัง งัวผู้ใดปล่อยงัวเจ้ามาเนี่ย ฮะ เจ้าอีแล่นไปล้มไปจังซี่ติ เจ้าอีแล่นไปล้มไปมันก็บ่ได้เลี้ยงแล้วงัว ไปเปิดคอกไว้ดอก ค่ำมามันก็กลายเป็นดอกงัว บ่มีคนรักของเจ้าดอก <coughs> แน่ บ่เชื่อผมอีกละ ไป ผมไปส่งบ้าน บ้านเจ้าอยู่ไสน่ะ ฮะ เอ้า แล่นนำงัวจังได๋เนาะบัดเนี่ย เนี่ย บอกบ่ฟังอีกอะ เอ้า ลองเบิ่งดู เอ้า ผมไปนำเบิ่งเจ้าคือกันล่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่เอ้ย เลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงงัวนำบ้านนำงัวไปพุ้นแล้วครับ ลาวก็ล้มหลายรอบแล้วครับ ตั้งแต่ผมเห็นก็สี่ห้ารอบแล้ว มาล้มเมื่อคืนอีกสองรอบนะครับ เบิ่งลาวล้มอยู่บ่ บ่เหลือครับ ผมจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ งัวเพิ่นหลุดมา เอาครับ อันนี้แหละครับ